ผู้ตรวจการแผ่นดิน ปรึกษาหารือแล้วจึงมีความเห็นชอบร่วมกันว่าการดำเนินการ ของรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า ถือว่า เป็นหน่วยงานซึ่งใช้อำนาจรัฐนะครับ และมีการกระทำ ที่ ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับ ตามมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกอบมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมี มติร่วมกันที่จะให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย ว่าการกระทำดังกล่าว ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ สำหรับประเด็นที่สอง นะครับผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้พิจารณาคำร้อง เรียนของผู้ร้องเรียน จำนวนหนึ่ง ที่ขอให้มีการ ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการ หรือวิธีการชั่วคราว เพื่อชะลอ การให้ความเห็นชอบ บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไว้เป็นการชั่วคราวก่อนนะ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับมีลักษณะที่อาจจะขัดหรือแย้ง กับรัฐธรรมนูญประกอบกับ หากปล่อยนะครับให้มีการ ดำเนินการ คัดเลือกหรือให้ความเห็นชอบ บุคคลผู้จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีแล้ว หากมีการดำเนินการใดๆต่อไปก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งกับศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ต่อประเทศ และยากต่อการที่จะ เยียวยาแก้ไข ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมี ความเห็นชอบร่วมกัน ที่เห็นด้วย กับคำร้องเรียนของผู้ร้อง ที่จะขอ ให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการ หรือวิธีการชั่วคราว เพื่อขอให้ชะลอ การให้ความเห็นชอบ บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีออกไปก่อน